การได้เลื่อนตำแหน่ง ได้เงินเดือนสูงขึ้น ฟังดูเหมือนเป็นเป้าหมายในฝันของคนทำงานหลายคนเลยใช่ไหมล่ะครับ แต่เคยคิดไหมครับว่าไอ้ความสำเร็จที่ว่าเนี่ย มันอาจจะมีราคาที่ต้องจ่าย แพงกว่าที่เราคาดคิดไว้เยอะเลย เอ แล้วถ้าผมบอกว่าการได้ขึ้นเงินเดือนเนี่ย อาจจะทำให้เรามีความสุขน้อยลงล่ะครับ ฟังดูย้อนแย้งสุดๆเลยใช่ไหมครับ แต่มันเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นจริงกับคนทำงานเยอะมากเลยนะ เอาละครับ วันนี้เราจะมาค่อยๆ คลี่ปมนี้กันนะ ผ่าน4เรื่องหลักๆ ด้วยกันครับ เริ่มจากความขัดแย้งของรายได้ที่สูง ไปดูว่าวิทยาศาสตร์พูดถึงความสุขว่ายังไง แล้วไปรู้จักกับดักที่เรียกว่ากุญแจมือทองคำ และสุดท้ายเราจะมาลองนิยามความมั่งคั่งกันใหม่ครับ โอเคครับ มาเริ่มกันที่หัวข้อแรกกันเลย ความขัดแย้งของรายได้ที่สูง หรือไอ้ความรู้สึกที่ว่ายิ่งเราสำเร็จในหน้าที่การงานมากเท่าไหร่ทำไมมันกลับเหมือนเรากำลังติดกับอะไรบางอย่างที่มองไม่เห็นก็ไม่รู้ ลองนึกภาพตามกันดูนะครับ มีคนคนหนึ่งทุ่มเททำงานหนักมาตลอด ก็เพื่อจะได้เลื่อนตำแหน่ง ได้เงินเดือนเยอะขึ้น แต่พอไปถึงจุดนั้นจริง ๆ เฮ้ยทำไมมันไม่แฮปปี้เลยล่ะ กลับรู้สึกเครียด กดดัน บางคนถึงขั้นอยากจะลาออกเลยด้วยซ้ำ ทั้งๆที่เงินเดือนก็เยอะขึ้นนะ มันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ ปรากฏการณ์แบบนี้เนี่ยบอกเลยว่าเกิดขึ้นบ่อยกว่าที่เราคิดนะครับ ทีนี้เพื่อจะเข้าใจเรื่องนี้ให้ลึกซึ้งขึ้นเนี่ย เราคงต้องไปดูในมุมวิทยาศาสตร์กันหน่อยแล้วล่ะครับ ซึ่งมันก็มี2แนวคิดหลักๆ เลยนะ ที่พยายามจะอธิบายเรื่องนี้ ก็คือมุมมองจากฝั่งเศรษฐศาสตร์ กับฝั่งจิตวิทยา คือ2ทฤษฎีนี้มองคนละมุมเลยครับ เรียกว่าต่างกันสุดขั้วเลยก็ได้ ฝั่งเศรษฐศาสตร์เนี่ยเขาจะมองแบบตรงไปตรงมาเลย เหมือนสมการง่ายๆ อยากรวยก็ต้องทำงานเยอะ เวลาพักก็น้อยลง แลกกันไปตรงๆ แต่ฝั่งจิตวิทยาเขาบอกว่า เฮ้ย ไม่ใช่ เวลาพักผ่อนเนี่ยมันไม่ใช่แค่การไม่ทำงานนะครับ แต่มันคือตัวการสำคัญเลยที่ทำให้เรามีความสุขโดยตรง เป็นช่วงเวลาที่เราได้ฟื้นฟูตัวเองจริง ๆ เอาล่ะ แล้วทฤษฎีไหนล่ะที่มันใช่ โชคดีครับที่มีงานวิจัยชิ้นหนึ่งในปี 2023 เขาไปเจาะลึกข้อมูลสถิติระดับชาติของอังกฤษเลยนะ เพื่อจะดูว่าในชีวิตจริงของผู้คนเนี่ย ความสัมพันธ์ของเรื่องพวกนี้มันเป็นยังไงกันแน่ และคำถามสำคัญก็คือ ผลมันออกมาเป็นยังไง ระหว่างเงินกับเวลาว่าง สรุปแล้วอะไรกันแน่ที่เป็นตัวกำหนดความสุขของเรามากกว่ากัน และนี่คือคำตอบครับ ดูตัวเลขบนจอนี้สิครับ นี่คือผลวิจัยที่ชี้แบบชัดๆ เลยว่า เวลาว่างที่เราได้ใช้ดูแลตัวเองเนี่ย มันสัมพันธ์กับความสุขสูงมากๆ ถึง 0.96 คือมันเกือบจะเป็น 1.0 เลยนะ ซึ่งหมายถึงความสัมพันธ์ที่สมบูรณ์แบบที่สุด พูดง่ายๆเลยก็คือ ยิ่งมีเวลาให้ตัวเองมากเท่าไหร่ ก็ยิ่งมีแนวโน้มที่จะมีความสุขมากขึ้นเท่านั้น ชัดเจนมาก เพราะฉะนั้นข้อสรุปจากงานวิจัยชิ้นนี้ก็เลยชัดเจนมากๆเลยครับว่า มุมมองของฝั่งจิตวิทยานั้น มีน้ำหนักมากกว่าเยอะเลย ข้อมูลมันฟ้องว่าเวลาพักผ่อนเนี่ยมันเชื่อมโยงกับความสุขของเราแบบแข็งแกร่งและชัดเจนกว่าความสัมพันธ์ระหว่างรายได้กับเวลาพักผ่อนแบบคนละเรื่องเลยครับ โอเค พอเราเห็นข้อมูลทางวิทยาศาสตร์แบบนี้แล้วเนี่ย ทีนี้เราลองกลับมาดูในโลกความเป็นจริงกันบ้าง ว่าไอ้ปรากฏการณ์นี้มันเกิดขึ้นได้ยังไง ผ่านแนวคิดที่น่าสนใจมากๆ ที่เรียกว่ากุญแจมือทองคำครับ ไอ้กุญแจมือทองคำนี่มันคืออะไร มันเป็นชื่อเรียกเก๋ๆของพวกผลประโยชน์ทางการเงินต่างๆ ที่บริษัทใช้ล่ามพนักงานเก่งๆไว้นะครับ อย่างเช่น โบนัสก้อนใหญ่ๆ หุ้นของบริษัท หรือผลตอบแทนอื่นๆ ที่มันมีเงื่อนไขว่า คุณต้องอยู่กับเราไปอีกหลายปีนะ พอเป็นแบบนี้ปุ๊บ การจะตัดสินใจลาออกนี่มันเลยกลายเป็นเรื่องที่ยากแบบ โอ้โห ยากแบบไม่น่าเชื่อเลยแหละครับ เพื่อให้เห็นภาพชัดขึ้นไปอีก เรามาลองฟังเรื่องจริงของคนคนหนึ่งกันดีกว่าครับ สมมุติว่าเธอชื่อคุณปูแล้วกันนะ คุณปูเนี่ยเป็นพนักงานขายที่เก่งมากๆ ทำงานดีจนบริษัทเสนอตำแหน่งผู้จัดการให้ ซึ่งก็เป็นตำแหน่งในฝันของใครหลายๆ คนเลยใช่ไหมครับ แต่เรื่องมันพีคตรงนี้แหละครับ แทนที่คุณปูจะดีใจนะ เธอกลับรู้สึกช็อก แล้วก็กดดันสุดๆ กับข้อเสนอนี้ คือเธอ happy กับงานเดิมของเธออยู่แล้ว แล้วก็ลึกๆ ก็รู้สึกว่าตัวเองยังไม่เก่งพอสำหรับตำแหน่งใหม่ ถึงแม้ว่ามันจะหมายถึงเงินเดือนที่มากขึ้นแบบก้าวกระโดดก็ตาม และผลลัพธ์คืออะไรรู้ไหมครับ ความกดดันนั้นมันหนักหนามาก จนสุดท้ายคุณปูตัดสินใจยื่นใบลาออกเลยครับ ไม่ใช่แค่ปฏิเสธตำแหน่งนะ แต่ลาออกจากบริษัทไปเลย เพื่อไปหางานในตำแหน่งระดับเดิมที่บริษัทอื่น เรื่องนี้มันสะท้อนให้เห็นชัดๆเลยว่าสำหรับบางคนแล้ว ความสุข สุขภาพจิต มันสำคัญกว่าเงินเดือนที่สูงขึ้นจริง ๆ เรื่องของคุณปูนี่อ่ะมันทำให้เราเห็นเลยว่าไอ้กุญแจมือทองคำเนี่ยมันเป็นเหมือนดาบสองคมชัดๆเลย คือถ้ามองในมุมบริษัทนะ มันก็ดีแหละ ช่วยรักษาคนเก่งๆไว้ได้ แต่ถ้ามองในมุมพนักงานน่ะมันอาจจะทำให้รู้สึกเหมือนติดคุกทองคำแล้วก็หมดไฟไปเลย และที่น่ากลัวกว่านั้นก็คือ จากผลสำรวจของแกลลับเนี่ยเขาพบว่าพนักงานที่หมดใจหมดไฟแบบนี้ สร้างความเสียหายให้องค์กรในแง่ของผลิตภาพที่หายไปมากถึง 34%เลยนะครับ ไม่น้อยเลยนะ โอเค พอเราเห็นปัญหาเห็นกับดักกันไปแล้ว ทีนี้เราลองมาเปลี่ยนมุมมองมาดูทางออกกันบ้างดีกว่าครับ นั่นก็คือการที่เราต้องมานิยามคำว่าความมั่งคั่งกันใหม่ จากแค่การหา active income ไปสู่การสร้างอิสรภาพทางการเงินครับ โดยปกติแล้วเนี่ยรายได้มันจะมีอยู่ 2 แบบหลักๆนะครับ แบบแรกที่เราคุ้นเคยกันดีก็คือ active income พูดง่ายๆก็คือ ต้องทำถึงจะได้เงิน เราเอาเวลาเอาแรงไปแลกมา ถ้าวันไหนหยุดทำรายได้ก็หยุดไปด้วย แต่อีกแบบหนึ่งครับคือ passive income อันนี้เจ๋งกว่า มันคือรายได้ที่มาจากสินทรัพย์ที่เราสร้างหรือลงทุนไว้ เหมือนเราสร้างเครื่องผลิตเงินขึ้นมา แล้วให้มันทำงานแทนเราอะนะครับ และเป้าหมายสูงสุดของการสร้าง Passive Income เนี่ย ก็คือการไปให้ถึงจุดที่เรียกว่า อิสรภาพทางการเงิน หรือ financial freedom มันคือจุดที่เรามีรายได้จากสินทรัพย์พวกนั้น มากพอที่จะจ่ายค่าใช้จ่ายทั้งหมดในชีวิตได้ โดยที่เราไม่ต้องตื่นไปทำงานประจำเพื่อแลกเงินอีกต่อไป ฟังดูดีใช่ไหมล่ะครับ เอะแล้วจะสร้างมันขึ้นมาได้ยังไงล่ะ จริง ๆ มีหลายทางเลยครับ แต่หลักๆ ก็จะมีอยู่ 3 ช่องทาง 1 คือการลงทุน เอาเงินไปต่อเงินในสินทรัพย์ต่างๆ 2 คือการสร้างทรัพย์สินทางปัญญา อย่างการเขียนหนังสือทำคอร์สออนไลน์ทำครั้งเดียวแต่เก็บเงินเรื่อยๆ และ 3 คือการสร้างระบบธุรกิจที่มันสามารถรันต่อไปได้ด้วยตัวเอง โดยที่เราไม่ต้องไปคุมทุกวัน และนี่แหละครับ คือหัวใจของเรื่องทั้งหมดเลย แนวคิดนี้มันเปลี่ยนเป้าหมายในชีวิตเราไปเลยนะ จากที่เคยมุ่งแต่จะหาเงินให้ได้เยอะที่สุด กลายเป็นการใช้เงินเป็นเครื่องมือเพื่อซื้อเวลาของเรากลับคืนมา ซึ่งมันก็ตรงกับผลวิจัยที่เราดูกันไปตอนแรกเป๊ะๆเลยว่า เวลาว่างนี่แหละ คือกุญแจสำคัญของความสุข เอาล่ะครับ เราเดินทางมาถึงช่วงสุดท้ายกันแล้ว มาทบทวนประเด็นสำคัญทั้งหมดที่คุยกันมาในวันนี้กันหน่อยดีกว่า บทสรุปของเรื่องนี้ก็คือ บางที ความมั่งคั่งที่แท้จริง อาจจะไม่ได้วัดกันที่ตัวเลขในบัญชีธนาคารเสมอไปก็ได้นะครับ แต่มันอาจจะหมายถึงการที่เราสามารถออกแบบชีวิตของตัวเอง ให้มีทั้งเวลาและอิสระมากพอ ที่จะทำในสิ่งที่เรามีความสุขได้อย่างแท้จริง นั่นต่างหากล่ะครับ สุดท้ายนี้ ผมก็อยากจะฝากคำถามทิ้งท้ายให้ทุกคนได้ลองกลับไปถามใจตัวเองดูนะครับว่า ในเมื่อเวลาคือทรัพย์สินที่ล้ำค่าที่สุด ที่เราทุกคนมีเท่ากัน และมันก็มีอยู่อย่างจำกัด แล้ววันนี้เรากำลังเอาการลงทุนที่สำคัญที่สุดในชีวิตนี้ ไปลงกับอะไรอยู่
หากชอบตอนนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่ง ติดตามพอดแคสต์ของเราในตอนต่อไปนะครับ สำหรับวันนี้ Whisper Podcast by Breeze เสียงกระซิบของสายลม ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ